อ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เราจะทำเกี่ยวกับ Worldcoin นะครับ หรือว่า Worldcoin Network เป็นแอปพลิเคชันมาแรงนะครับ ที่ให้เราเข้าไปสแกนม่านตาแล้วก็ได้รับมาเป็นตัวเหรียญเพื่อมาสะสมหรือว่าขายเป็นเงินบาทได้ทันที โดย Sam Altman นะครับ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Two Tool for Humanity นะครับ ก็คือ Sam Altman นี่จะเชื่อมอยู่ทั้งหลายบทบาทนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ OpenAI แล้วก็หลาย ๆ เจ้านะครับ แต่ไม่ใช่เจ้าของนะครับ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Worldcoin ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยผมก็จะมาแนะนำตัวนี้ กดเข้าไปตรงคำว่า L E A R N นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีภารกิจอยู่นะครับ ตอบคำถาม มีคอร์สอยู่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ สามสิบ บาท ฟังก์ชันทั้งหมดที่กล่าวมานี้สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนกับ Worldcoin แล้วเท่านั้นนะครับ หลายคนคงสงสัยว่า OpenAI คืออะไรนะครับ ขออธิบายแยกเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็แล้วกัน OpenAI ก็คือตัวที่ทำ ChatGPT สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ อะไรพวกนี้เลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้ Worldcoin นะครับ อยู่บนการพัฒนา Layer สอง บน Ethereum นะครับ ที่นำทีมโดย Sam Altman หรือว่า Worldcoin Network นะครับ ที่พัฒนาขึ้นมาผมก็จะมาแนะนำฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ Wallet นะทุกคนให้เรากดเข้าไปได้เลย อ่า ฟังก์ชันเกี่ยวกับ Wallet ก็คืออะไร คล้ายคลึงกับแอป Wallet ทั่วไปเลยครับ เราสามารถกดเข้ามาได้ ตรงนี้นะครับเป็นสินทรัพย์ที่สามารถถอนออกได้ตลอดเวลา ไม่มีการล็อกอะไรนะ ตรงนี้ก็คือ value นะครับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการล็อกผลตอบแทนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะต่อปี ให้เรากดไปตรงเครื่องหมายตรงนี้ อ่า มันก็จะบอกอยู่นะครับ Worldcoin ช่วยให้เงินของคุณเติบโตด้วยรายได้จากผลตอบแทนนะครับ อันนี้เราสามารถโอนเข้าได้นะครับ ถ้าเรามีเหรียญ เราก็กดตรงนี้เลย อะไรประมาณนี้ ถ้าโอนออกนะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ สมมุติเราโอนเข้าเพื่อกินดอกเบี้ย วันที่หนึ่งเราก็ต้องรออีกที น่าจะ วันที่แปดนะทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวมันเข้าอัตโนมัติเอง ตรงนี้ผมไม่ได้ฝากไว้นะ จะมาอธิบายให้ฟัง เราก็จะมีข้อมูล มูลค่าตลาดแจกจ่ายไปแล้ว ประมาณนี้เราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะ อันนี้จะเป็นประวัติย้อนหลังเกี่ยวกับธุรกรรมของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโอนเงินขาเข้าขาออกรับเหรียญอะไรก็ประมาณนี้ อันนี้สามารถสแกนได้นะทุกคน อันนี้ก็มี คิว อาร์ ของเราด้วยนะ นี่ง่ายดี อ่าผมก็จะมาแนะนำในส่วนของฟังก์ชัน Mining App นะทุกคน ฟังก์ชัน Mining App ตัวนี้อยู่ใน Worldcoin เลยนะทุกคน แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าทาง Mini App นี้ใครที่สร้างแอปพลิเคชันหรือว่าอะไรก็สามารถเอามาลงได้ แต่มันก็จะมีหลายอย่างแยกย่อยเข้าไป มันจะมีในส่วนของเกมครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญ เราสามารถใช้ตัวค้นหาได้ มีหมวดหมู่ เอ ไอ ธุรกิจ ความสะดวกสบาย ช้อปปิ้ง แล้วก็ในส่วนของโซเชียล การเงินรับรายได้ และอื่นๆอีกมากมาย ในส่วนตรงนี้บางแพลตฟอร์มเราจะไปเจอคำว่าตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไป กดเปิดก่อน อ่า ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว อ่า ไอ้นี่ก็จะมีฝากดอกเบี้ยอยู่ที่ ฝาก ดับเบิลยู แอล ดี นะครับ ได้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงต่อปี ยิ่งมีเยอะยิ่งได้เยอะ ให้เรากดมาตรงนี้ มันก็มีหลายอย่าง ส่วนนี้ผมยังไม่ได้ฝากนะ mini mini app ในนี้บางตัวก็เสียเงิน บางตัวก็ฟรี บางตัวก็มีฟิวเจอร์ มีหุ้น มีตลาดซื้อขายอะไรประมาณนั้น การสแกนม่านตาตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ให้เรากดมาตรง Worldcoin ตรงนี้ อ่า อันนี้จะเป็น World ไอ ดี ผมนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เราจะมาอยู่ตรงนี้ละ ไอ้นี่คือก็คือชวนเพื่อนนะครับ รับรายได้ สามร้อย บาทต่อลิงก์ มันก็จะมีรายละเอียดบอกไว้อยู่ นี่ก็จะเป็นลิงก์เชิญของเรานะครับ ให้เราดูรายชื่อผู้ติดต่อ อ่า ตัวนี้ผมเชิญเต็มแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หนึ่ง ไอ ดี จะเชิญเพื่อนได้สูงสุด สิบ คนนะครับ แต่ละ ไอ ดี ก็ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาทไม่เท่ากันอยู่ที่การสุ่มด้วย อันนี้ก็มีหลายอย่าง อ่าอันนี้มาดูตรง Wallet นะครับ อันนี้จะเป็นที่อยู่แล้วก็เครือข่ายสกุลเงินไทยบาท อ่า มีหลายอย่างนะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมกล่าวเข้ามานี้ก็คือ หลังจากที่เราสแกนม่านตาด้วย โอ อาร์ บี ตามจุดให้บริการตามห้างสรรพสินค้าต่างๆทั่วประเทศนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกดี ต้องมีการจองวันที่อะไรด้วย เริ่มต้นให้เรากดเข้ามาตรง โอ อาร์ บี App นะครับ กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดตำแหน่งพิกัด อ่า มันก็จะมีบอกนะครับ World ไอ ดี อะไรพวกนี้สามารถล็อกอินเข้าไปได้ ในส่วนตรงนี้จะเป็น Worldcoin นะครับ การรับเหรียญ เริ่มแรกเราก็กดลงมาตรงนี้ หลังจากเราสแกนม่านตาเสร็จครั้งแรกเรากดยืนยันในแอปตัวนี้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรียญจะเข้าในระบบกระเป๋าอัตโนมัติ ให้เราถอนเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูตรง Wallet มันจะมีสองตัวเลือกนะครับ หลังจากที่เราสแกนม่านตา และรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ เลือกตัวนี้ Saving นะครับนี่ เอส พี อี เอ็น นะครับ ให้เลือกตัวนี้เหรียญจะเข้าอัตโนมัติเลย ถ้าไปเลือกตัวนี้มันจะล็อก เจ็ด วัน สามารถถอนได้นะ ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมอะไร ให้เรากดมาตรงที่เดิม ตรงนี้ก็จะคือครั้งแรกเราจะได้ ยี่สิบห้า เหรียญนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราไปสแกนม่านตามาแล้วเราจะได้ ห้าสิบสอง เหรียญหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเลย เราจะได้ ยี่สิบห้า เหรียญ และก็คือการเคลมต่อเดือนจนกว่าจะครบ สิบสอง เดือนนะทุกคน ก็ประมาณนี้ นี่มันก็จะมีบอกอยู่ เราจะได้เคลมต่อเดือนเดือนละ สามจุดสอง เหรียญกว่าๆ สามจุดสองสอง เหรียญละกันตีง่ายๆ อันนี้เราต้องมาเคลมทุกเดือนนะทุกคน สมมุติว่ามันเคลมเดือนนี้วันที่ ยี่สิบแปด แต่เราไม่เคลมเลย ครบ ยี่สิบแปด เดือนหน้าเหรียญที่อยู่ในลอตโต้ของเดือนนี้ก็จะหายไป เราก็จะได้ไปเดือนหน้าแทน ทั้งนี้เราก็จะได้เหรียญลดลงถ้าเราไม่มาเคลมตามเวลา บางครั้งถ้าเราเคลมแล้วมันขึ้นขอสิทธิ์ล้มเหลว ให้เราทิ้งช่วง delay หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่กัน ไม่งั้นก็หนึ่งวัน หลังจากนั้นก็มาสแกนใหม่มันก็จะได้ ในการรับเหรียญเราก็สแกนหน้าประมาณนี้ คล้ายๆกับเราถ่ายกล้องหน้าเลยทุกคน เวลาเราถ่ายรูป ให้เรากดมาตรงข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ มันก็จะมีบอกว่าคงเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้เป็นมนุษย์ในระบบนะทุกคน ก็ ก็คือยอดจำนวนทั่วโลกเลย สามสิบสาม ล้านกว่าๆ ผมคิดว่ายังไงมันก็จะเพิ่มเยอะกว่านี้แน่นอน ส่วนตัวผมก็สแกนไปแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนทำตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนี้ด้วยครับ